ถ่ายแต่ว่าเป็นภาพในความคิด
เอา วันทองเข้าอะไรเงี้ย
จะไม่เห็นเราอะ
อ๋อ
ภาพในความคิด
เออ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
เร็วหนัก
ฮะ
อายุมากแล้วตอนนี้นะ
ครับผม
เจอผู้กับ วานัง ยังพันเตโสวาหังยังมหาราชา ข้าพเจ้าพร้อมทีมงานนักแสดงสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโสวะนังยังพันเตสิทธิวายัง มหาราชา อุวะนังขอให้ประสบความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดพระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสาธุพันเต มา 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 เดชบารมีพร้อมทีมงานนักแสดงสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโน อิวาปมังโหตุโหนมะอัญเชิญเทพพยดาทั้งหลายจงประสิทธิณวันนี้สักเคกาเมจรูเปกิริตันตาลิเควิมาเนทีเปเคเตภุมาติยันตุเทพเทวาทัพปนาคาติสันตาสาธุโวเมตุนันตุธัมโมตนะกาโลอะยัมมะทังนมัสการเทพพระจันทร์ยังอุปัตวานมัสการเทพพระอังคารเทวยังจุตินมัสการเทพพระพุธยังพันเตนะมะนมัสการเทพพระหัสบดีเทวะนมัสการเทพเทวยังพระศุกร์อุปัตวานมัสการเทพพระเสาร์เทวยังจกะนมัสการเทพพระอาทิตย์เทวนังโหตุโคนะมะนมัสการตุมหังโหตุโคนะมะพันเตสาธุโนขอให้ละครประสบความสำเร็จเทวยังจักะตุานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังนุภาเวนะตุลาสีนุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพนางกิลลีเทวยังโหตุโคนามะเจ้าที่เจ้าทางภูมิผีบ้านผีเดือนภูมิเทพารักษ์ลุกเทวาขมามิหังนมัสการดูรังสีอุวนัง ยังพันเต สิทธิวาหังข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นทีมงานนักแสดงสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอาฤกษ์เอาประมาณนำส่งถวายเจ้ากรุงพาลีนำส่งถวายพระแม่ธรณีนำส่งถวายอุวาประมังโสวะ เชิญเลยครับเชิญเลย ยังพันเตเดชบรมีมหาราชาปุเพวาโสกตาอุรานังตุมเมติอริยสัจจังภิกเววหังจะมหาบวงสรวงบูชาภุมมานังถวายสิ่งของบูชาสกการะโสวะนังยังพันเตนามะโสวหังยังมหาราชานโมพุทธายะวิวาปมังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววหังนิโม
ไปหาพี่สันแล้ว ไปหาพี่สัน ตามพี่สัน
ยังพันเตเดชบรมีมหาราชาปุเพวาโสถวายเครื่องเส้นสังเวยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยาวาหังพันเตวาหังสาธุโนปตวาภุมมานังยังจักกะโอมเทวรามยากะกุรุมหาเทวะยังพันเตนามโสวหังยังมหาราชานโมพุทธายะวามะ พวงมาลัยเชิญถวายบนเลย พวงมาลัยถวายบนเลยนะครับ พวงมาลัยถวายบนเลยครับ ยังพันเตเดชบรมีมหาราชาบุมเพวาโตกตาปุรานังตุมเพติอริยสัจจังภิกเววหังสกการะบูชาภุมมา โหตุโหนายังอริยสัจจังภิกเววหัง ตังยาปมังโหตุโหนามะพันเตเดชบรมีมหาราชาบุมเพวาโส สารณีนังยังปัตตวาเตยวาโสกตาปุรานังตุมเพติอริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุโหนะโมนะมะ อันเตเดชบรมีมหาโต ปุเพวะโตโหตุอุมานังยังจักาโหตุโหนะมะอันเตสาธุปัตตวาอุมานังยังจักาโหตุโหนายังอริยสัจจังภิกเววหังข้าพเจ้าเป็นทีมงานนักแสดงกราบไหว้บูชาเอาฤกษ์เอาชัยเอาความเจริญรุ่งเรืองมีคนนิยมชมชอบตลอดกาลนานขอให้ประสบความสำเร็จยะวะโตนังพันเตวะโตนังข้าพเจ้าชื่อ อุวะนังอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จสาธุ ช่วยกันโปรยเลยครับ ช่วยกันโปรยเลยฮะ
โปรยเลยครับเชิญครับ
ย ตังบันเตเดชบารมีโสยากาตุมังโหตุโกนามะบันเตเดชบารมีมหาราชาโอมเทวรามยากาคุรุมาเทวายังบันเตนามโสวังยังมหาราชานโมกุณายายวาปมังอาจามิตุเมเตอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโกนามะพันเตสาธุโนปัตวาภุมมานังยังยากาโหตุพันเตสาธุโนปัตวาภุมมานังยังยากาโหตุโกนามะพันเตสาธุสาธุอนุโมทามิภุมมานังโหตุพันเตสาธุมหาภุมมากมามิยังพันเตปาโมขังสาธุพันเต โกนามะพันเตสาธุโนโอมวสุวรามเทวายังปัตวาเดชบารมีโสยากาตุมหังโหตุโกนามะพันเตสาธุโนปัตวามหาภุมมากมามิหังพันเตสาธุสาธุ สาธุปัตวาภุมมานังยังจักกะโหตุพันเตเอาเรียบร้อย
พี่ป้องเพจช่องวันครับฝากละครหน่อย
ครับผมละครวันทองวันนี้ก็ได้เริ่มบวงสรวงแล้วนะครับ ติดตามชม เร็วๆนี้ครับ ปีหน้าต้นปีเจอกันนะครับ วันทองฮะ เวอร์ชันดาวิกา
สรรหาเรื่อง ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่แล้วยิ่งใหญ่มาก
ก็เป็น production ใหญ่เรื่องหนึ่งครับ ให้ดูจากจำนวนนักแสดงแล้วกัน <laughs>
อะความยากความยากง่ายและความแตกต่างของวันทองเวอร์ชันนี้เป็นยังไง
ก็จริงๆเราก็มีการตีความใหม่ในแบบของเราอะนะครับ โดยจริงๆ เราจะเล่าเรื่องผ่านจากแกนวันทองเป็นหลัก แล้วก็เล่าว่า ผู้หญิงอย่างวันทองทำไมถึงโดน กล่าวหาว่าเป็นผู้หญิงสองใจเป็นคำด่ามาจนถึงทุกวันเนี้ยสมมุติว่าผู้หญิงคนไหนโดนด่าว่าวันทองวันทองวันทองจะ รู้สึกว่ามันคือคำด่าใช่ไหมเราก็เลยจะมาบอกว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นไหม ทำไมวันทองถึงสองใจจริงหรือไม่ลองมาดูกันครับครับ
บทที่วันทองจะได้รับอ่านน้องใหม่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้รับบทเป็นวันทองค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะเราก็รู้จักกันได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอะว่าวันทองสองใจอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเรามาอ่านบทได้รับบทเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่การเล่าเรื่องครั้งเนี้ยจะทำให้คนเข้าใจตัววันทองมากขึ้น เข้าใจในความเป็นผู้หญิงของวันทองมากขึ้นนะคะ
วันทองในเวอร์ชันใหม่จะไม่ได้ยอมใครต่อไป
ตัววันทองไม่ได้ยอมคนอยู่แล้วค่ะ แต่เป็นผู้หญิงที่มีเหตุผล เรียกว่าผู้หญิงที่เกิดผิดยุคก็ได้อะค่ะ เพราะว่ามีความคิดที่นำสมัยค่ะ
พี่ป้องบ้างค่ะ
ครับ เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
คุณแผน
ลายล้อมมากเลยครับ
ครับ ครับวันทองที่ถูกกล่าวหาว่าสองใจมาตลอดใช่ไหมฮะเช่นกันครับคุณแผนก็ถูกกล่าวหาว่าเจ้าชู้มากมาตลอดเหมือนกัน เราก็จะมา
จริงไม่ใช่
เดี๋ยวสิครับแม่อย่าพึ่งสิ
ถามเมียไหมคะถามเมีย
มันเป็นการแสดงเราจะรู้กันว่ามุมขุนแผนเป็นยังไงนะครับ ว่าสิ่งที่เขาเจอสถานการณ์ที่เขาต้องเจออะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเจ้าชู้จริงไหมมาลองดูกันครับ
แล้วมันจริงไหมครับ
ต้องดูเหรอคะ
แล้วอะไรเนี่ย มาด้วยกัน
จริง
เหนือความคาดหมาย
มาคุณ
ก็ใครมาก็ฟาดหมดอ่ะ
คุณแผนครับพี่แม่
ช้างค่ะ
ครับ รักเดียวใจเดียวครับ
หล่อมาก
แต่รอบนี้เรา
ฮะ
บทหนักเหมือนกันนะแบกทุกอย่าง
ครับฮะเมื่อกี้บอกยิ่งใหญ่ของผมนี่เรื่องใหญ่ครับ ร้อนทุกวันนะร้อนทุกวัน
กี่ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงแล้วเดี๋ยวนี้ประมาณสัก
อ๋อเร็ว
40 นาทีก็พร้อมเข้าฉากแล้วครับแต่ว่าสนุกครับสนุกเป็นบทที่ช่วงที่เขาปิดกล้องกันเพื่อไปถ่ายขอเกิดใหม่ ฮะที่เขาหยุดถ่ายกันเพื่อไปปิดกล้องขอเกิดใหม่เป็นช่วงที่นั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็คิดถึงขุนช้างเหมือนกันนะก็ไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงนะทั้งๆที่แบบว่าต้องแต่งแบบนี้อะไรเงี้ยแต่แบบฮะอาจจะหยุดทำงานมานานเลยแบบว่า นะครับคิดถึงอยากทำงาน
กับเราอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม ครับครับผม
เรื่องนี้เป็นรุ่นใหญ่ก็บ้างรุ่นใหญ่ก็แบบครบพร้อมเป็นกลุ่มแม่ๆนะคะ
คุณแม่เทพทองค่ะ คุณแม่ขุนช้างค่ะ รักลูกมาก
ครับ
รวยมาก
ครับผม
รักลูกผิดค่ะรักลูกผิดค่ะ
อะไรใครก็รักลูกกันทั้งนั้นแหละ
แม่อย่าเพิ่งตีกัน
รักกันเหรอ
อุ้ยพอ
แม่ไม่ตีกันนะคะ พี่เจี๊ยบ
ค่ะคุณแม่ทองประศรีค่ะ เป็นแม่ของขุนแผนค่ะ
อ๋อก็เจ้าชู้เหมือนกันสิ
ไม่ใช่ แม่ยินดีต้อนรับลูกสะใภ้ทุกคนนะคะ
ใจดีอ่ะ
แม่จุ๋มศรีประจันค่ะ เป็นแม่ของวันทองทำไมวันทองถึงสองใจก็เพราะอีแม่ใจยักษ์คนนี้แหละ ต้องไปดูกันเลยว่าใจแม่มันขนาดไหนถึงทำ
เขาเป็นคนที่ชอบบีบบังคับลูก
ยอมรับความจริงใช่ไหม
แต่ลูกก็ยังรักแม่ใช่ไหมคะ
รักค่ะรัก
อันนี้มีลูกเหมือนกันเรื่องนี้อ้าวลูกชาย
ลูกชาย
แนะนำตัวหน่อยลูก
ครับผมก็รับบทเป็นพลายงามนะครับ ก็เป็นลูกของพี่ป้องแล้วก็พี่ใหม่ครับ
เคมีเขาลงตัวเนาะ ส่วนผสม
ได้พ่อ
ได้พ่อมาเยอะ ได้แม่ด้วย
แม่สอนให้เชื่อฟัง
รอบนี้
โอ้โหท้าทายมากครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมกับนักแสดงที่เก่งๆหลายท่านเลยครับ ก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเกียรติมาก แล้วก็ผู้กำกับก็คือพี่สันด้วย ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยยากพอสมควรสำหรับผม แต่ก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ
พี่นุ้ยค่ะ
TikTok ค่ะ
พักก่อนนะ
ก็คือว่าตอนแรกที่ได้ทาบทามว่าเล่นวันทองก็เลยดีใจว่าจะได้เป็นหนึ่งในเมียพี่ป้องค่ะ สรุปสุดท้ายไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ใกล้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวละครที่ทาง วันทอง 2020 เนี่ยได้เขียนขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นตัวแทนของผู้หญิงในยุคนั้นเช่นเดียวกันที่เข้าใจวันทองมากที่สุดค่ะ แต่ว่าของตัวเราเนี่ยคือเราค่อนข้างคอมโพม i สกับขนบสมัยก่อน และจะทำให้คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจในมุมของวันทองมากยิ่งขึ้น เสียดายวันนี้สามีไม่มา ใช่ค่ะ ก็เลยกะว่าจะจับคู่กับขุนช้าง
เราดิวกันไปแล้วครับผม
แม่ต้องผ่านแม่ก่อนนะ
อ๋อผ่านแม่
อ่ะเมียอีกคนนึงค่ะ
ค่ะ
เจอเบลลูก
ค่ะ
ก็เปรี้ยวมาเลย
รับบทเป็นแม่บัวคลี่ค่ะ ก็อย่างที่เราเคยอ่านในนวนิยายอะไรเงี้ยเราไม่เคยคิด ว่าบัวคลี่จะเป็น
แบบ
นี้ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่พี่สันตีความบทมาเนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้นมากกับบทแม่บัวคลี่ แล้วก็ด้วยความที่ตีความใหม่ทั้งบทผู้หญิงอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราอยากติดตามเนื้อเรื่องทุกอย่างเลยหนูบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยค่ะ
พ่อรองก็อยู่ด้วย พ่อรองหา
พ่อรองเหนื่อยมากนะคะเพราะต้องมาเจอหนูบ่อยอยู่
บทว่าเรายังไงบ้าง
ก็สบายสบายไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกเป็นขรัวตาที่คอยตามแก้ไขเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายให้กลับกลายเป็นดี
เป็นสิริมงคลในเรื่อง
จ้า
ลำเอียงลำเอียง วัตตาลำเอียง
มาฝั่งเมียคุณแผนบ้างค่ะเชิญออกมา
เลยลูกมา
โอ้โห
ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
หมดนี่เลยครับมาทางนี้แล้วให้สุด
อาลิลี่คนลิลี่ก่อน
นี่รับบทเป็นน้อยค่ะ เป็นตัวละครที่เขียนขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะเป็นผู้หญิงแบบอ่อนแอไม่ค่อยสู้สามีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งเราได้เจอวันทองก็เหมือนฮึดสู้ขึ้นมาค่ะก็
เป็นไอดอล
เป็นทีมวันทอง
เป็นทีมวันทองค่ะ100%ค่ะ
มาเบนค่ะ
เป็นเมียขุนแผนค่ะชื่อราวทองค่ะ
ลาวไม่ใช่ราว
ลาวทองค่ะ ก็เป็นเมียที่ได้พระราชทานมาจากเหนือ แล้วก็พอกลับมาก็จะมามีการฟาดฟันกับพี่ใหม่เล็กน้อย
ค่ะ
เล็กเล็กเลยไม่เล็กนะ
ไม่เล็กนะพี่เพน
เหนื่อยไหมครับ สู้รบตบตีกัน
ต้องอู้คำเมืองไหมคะ
ใช่ต้องอู้นี่
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดเหนือทั้งหมดเลยค่ะ
สบายเลย
แล้วก็
การเป็นคนใต้ก็ได้เปรียบ
คนเหนือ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 
เราจะได้พูดเหนือดีใจค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้พูดเหนือทั้งเรื่อง
แล้วมีคนไหนอีก
คนนึงค่ะลูก
ใคร
เริ่มตัวเลย
แก้วกริยาค่ะ เป็นเมียของขุนแผนอีกคนหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นเมียจริง ๆ แล้วแก้วกริยาเนี่ยรักวันทองแล้วก็รักขุนแผนมาก แต่ว่าเป็นเมียขุนแผนได้ยังไงต้องไปติดตามชม
มา
ไม่บอก
กลับมาที่พี่สันค่ะรอบนี้
ครับ
เราจะได้เห็นความตื่นตาตื่นใจยังไงบ้าง
ก็ตาม มันก็เป็นนิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งนะที่ทุกคนรู้จักกันมาอย่างดี แล้วก็มีการทำมาหลายเวอร์ชั่น แต่ในเวอร์ชันนี้เราก็จะพยายามทำให้มันเนื่องจากเราคิดใหม่ตีความใหม่ แล้วก็พยายามทำให้ พูดถึงสิทธิสตรีเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีประเด็นทางสังคมเยอะขึ้น เราก็เลยพยายาม ทำให้ set up ของเรื่องนี้มันมีความสมจริงสมจังมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เห็นเมืองอยุธยาในแบบที่เราคิดบวกกับแฟนตาซีแบบบัวคลี่แฟนตาซีแบบของขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยหรือแฟนตาซีแบบความคิดของขุนช้างเกิดขึ้นอะไร เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะกลายเป็น นิทานพื้นบ้านที่ดูจะใหญ่ ๆ หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะสนุกดีครับ แล้วก็น่าจะมีประเด็นอะไรให้ถกเถียงกันในเรื่องพอสมควรเราถึงได้คัด ผู้หญิงเหล่านี้มาค่อนข้างเยอะ เพราะว่า <laughs> เราอยากจะพูดถึงผู้หญิงหลาย ๆ แบบในยุคนั้น ความคิดของแต่ละคนเป็นยังไงในสังคมนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้ววันทองในเวอร์ชันนี้เกิดผิดยุคยังไงเขาล้ำยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะพา สังคมนั้นไปสู่แบบไหนก็อยากให้ลองมาติดตามดูครับ ครับ
ตัวละครนี้ไม่ได้นะคะ
นี่
กุมารทอง
ด้วยของตายออกมา
แนะนำตัวน้องแนะนำตัวเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเจ้าคุณครับ
พูดเสียงดังๆลูก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเจ้าคุณครับผม
รับบทเป็นอะไรครับ
บทเป็นกุมารทอง
ต้องทำอะไรบ้างครับ เหาะ ถ้าต้องเหาะทำไงเหาะ
ใบหวยลูกใบหวยใบหวยยอด ให้เลขเร็วให้เลขเร็ว1 ถึง 9เอาเลขไหน
อ่ะก็เป็น กุมารทองก็เป็นของวิเศษ เป็นลูกของขุนแผนแล้วก็เป็นของวิเศษ ที่ตามเรื่องเราก็รู้อยู่แล้วนะ มี
สามอย่าง
มีสามอย่างมีม้าสีหมอกมีดาบฟ้าฟื้นแล้วก็มีกุมารทอง
มี LINE MAN
แล้วก็มี LINE MAN
มี LINE MAN
ด้วยนะฮะนี่เป็นหงพรายนะครับหงพราย
ครับ
ทางพี่ช้างก็ยังมีมือขวาเขาอยู่เหมือนกัน
มีพี่สอนพยาอยู่นี่ครับ
สอนพญาเนี่ยเป็นของ
เอาไว้สู้กันครับผม
สอนพยานะครับผมเป็นมือขวาของขุนช้างนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนกับเมียของขุนช้างนั่นแหละ
ครับผม
ไม่ใช่
ไปไหนไปด้วย
ใช่
ไปไหนไปด้วยฮะ
ตลอดนะฮะคอยอำนวยความสะดวกให้ตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งจริงๆก็ยังมีนักแสดงอีกหลายหลายท่านในหลายบทบาทที่ยังไม่ได้มานะครับ มีผู้พันเบิร์ดมาเป็น พระพันวษา มีพี่วิทย์มาเป็นหมื่นช้างเอ้ย มีสายทองหมื่นหารอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพี่เฟรดเป็นสายทองหนึ่งในเมียอุ้ย <laughs> อะไรประมาณนั้นลองดูครับฮะ ใช่ก็ลองดูครับก็คือน่าสนุกดีครับน่าสนุกดีครับครับ
ป้องค่ะ
ครับ
คุณแผนฝาก แฟนเลยค่ะ
ครับก็วันทองเวอร์ชัน2020 นะครับเราก็ตั้งใจเต็มที่นะฮะ production ทีมงานอย่างแน่นอนเรามาลองดูกันว่าการตีความของวันทองในเวอร์ชันปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรครับผม
ครับ <laughs> ก็ ถ่ายกันมาสักพักแล้วนะก็ประมาณ 30-40% แล้วเห็นบอกว่ากุมภาหน้าก็จะได้ on air แล้วก็ลองมาดูกันครับว่าวันทองเวอร์ชันนี้จะออกมาสวยงามและอย่างที่บอกว่าตีความเรื่องนะฮะหรือว่าตีในเรื่องหรือว่าตีบทกันยังไงบ้างของแต่ละตัวละครครับผม
ครับ
ถ่ายเรื่องดาวิกาค่ะ
ค่ะก็ขอฝากละครวันทองด้วยนะคะต้นปีได้ชมแน่นอนค่ะ
โอเค
<laughs>